ค่ะแล้วเครื่องบินผมก็ไปดูงาน
ดี ที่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 ได้กล่าวมาทั้งหมดที่ท่านถามถึงเรื่องกองทุนต้องขอบคุณท่านมากครับผมอยากนำเรียนว่าสวชเคยขอกองทุนดี อีกองทุน
ผมผมผมกำหนดไว้สามท่านช่วยผมหน่อยนะ ทางด้านของท่านนาวาตรี อ่า มนตรี ขออนุญาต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 เพราะว่าท่านท่านมาแทนพี่กิ้งผมก็เลยขออนุญาตฝากท่านว่า คำถามแต่ละคำถาม มันมันจะมีคำตอบ คำตอบนั้นที่นี้
แทนประชาชนความหมายคือว่ารัฐบาลเป็นประกันอ่ะมันเหมือนบริษัทประกันรัฐบาลไทยจำกัด แต่ว่าเฉพาะเจ็ดสิบสองชั่วโมงแรกอันนี้อันนี้ที่ที่จัดการในตรงนี้ครับ ส่วนที่สองห้องนี้ทำหน้าที่ในการประสานการใช้อากาศยาน
เออแล้วถ้ามาทางเรือกับมาทางเครื่องบินอะไรมาเร็วกว่า มาเรือกระแทกกระแทกกระแทกมาเลยก็เสียชีวิตนะ
คือคือเรียนท่านอย่างนี้ครับบางทีเนี่ยท่านจะคิดคิดว่าสมมติว่าคนเจ็บขึ้นเรือเร็วแล้วขึ้นเรือได้เร็ว แต่ท่านลืมไปว่าเรือมันต้องมาขึ้นอีกฝั่งหนึ่งแล้วต้องต่อรถอีกชั่วโมงหนึ่งครับ concept เนี้ยผมไปเปลี่ยน concept ที่เสม็ดไอ้ที่ที่หลีเป๊ะมาครับหลีเป๊ะเนี่ยรพสตกับเรืออยู่ห่างกันประมาณห้าสิบเมตรผมถามว่าทำไมไม่ใช้คอปเตอร์เขาบอกว่าหมอเรือมันอยู่ตรงหน้าหาดยังไงเนี่ยผมเรียกได้หมดแต่ว่า ประชาชนก็ ยิ่งปั๊มไปนานๆยิ่งตาย ใช่ก็คือบีบให้เลือดออก เป่าปากเป่าปาก ช่วยปั๊มแบบ automatic ก็เรียกว่าเป็น auto ซี พี อาร์ บางทีเนี่ยคนปั๊มเนี่ยบางทีมันเหนื่อย ไม่เลยครับอันนี้มูลค่าเป็นล้าน น่า ถ้าตอนนี้ผมว่าน่าจะประมาณหลายร้อยแห่ง ใช่ครับตามตามหน้าอกบางคนอ้วนบางคนผอมเรามีตัวเครื่องเหมือนกัน เครื่อง ครับผม ผมเองยังไม่ทราบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมคาดการณ์นะคาดการณ์ผมเชื่อว่าน่าจะมีทุกโรงพยาบาลชุมชนแล้ว ทุกโรงพยาบาลชุมชนเพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยสั่งตอนยิ่งช่วงหลังงบหลังโควิด